สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอัชราปรางจันทร์ค่ะ อยู่ฝ่ายศูนย์รับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ โรงพยาบาลหาดใหญ่ ชั้น หก ตึกอุบัติเหตุและฉุกเฉินค่ะ งานที่รับผิดชอบในแต่ละวันก็จะเป็นการกวาดพื้น ถูพื้น เช็ดกระจก เช็ดโต๊ะ เช็ดเก้าอี้ เช็ดชั้นวางของ ชั้นวางแฟ้มเอกสาร และจัดเรียงเอกสารค่ะ ดิฉันขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้จ้างงานคนพิการ ทำให้คนพิการมีงานทำ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราเพชรสิทธิ์ค่ะ ทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ ตำแหน่งหน้าที่ก็คือเป็นพนักงานธุรการของศูนย์บริการค่ะ งานที่ทำก็คือทำงานเอกสารทั้งภายในและก็ภายนอกของศูนย์บริการค่ะ ก็จะคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผู้ที่มาติดต่อเรื่องทั่วไป เช่น อุปกรณ์ที่คนพิการต้องการที่จะได้รับค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมากเลยนะคะ ที่ได้มอบโอกาส ทำให้ดิฉันได้มีงานทำได้สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ได้ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ เลี้ยงดูครอบครัว อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาซีซาและสมศักดิ์ค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่กลุ่มงานพรสค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายที่ให้ทำก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบ ตลอดจนถึงการรับเรื่องของผู้ที่มาติดต่อทั้งภายในและก็ภายนอกขององค์กรค่ะ ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมากๆนะคะ ที่ได้ให้โอกาสแก่คนพิการอย่างเราได้มีโอกาสในการทำงาน แล้วก็ได้มีรายได้เพื่อที่จะสามารถนำไปจุนเจือครอบครัวให้เราสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาศสุทธิชาตินะคะ
ปฏิบัติงานอยู่ที่แผนกกายภาพเวชกรรมฟื้นฟูชั้น สิบสาม ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ งานที่ทำก็จะเป็นเกี่ยวกับคีย์ข้อมูลบัตรคนไข้ วัดไข้คนไข้ แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับการรับอุปกรณ์ของคนไข้ค่ะ ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสให้คนพิการได้มีงานทำและสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอโรชาสุนทรโกมล ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์ดูแลต่อเนื่อง แผนกเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลหาดใหญ่ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวัน คีย์ประวัติผู้ป่วย เจ้าหน้าที่ธุรการ ทำเรื่องเอกสารในแผนก ประสานงานกับญาติที่มาติดต่อเรื่องงานอุปกรณ์ สอนวิธีการใช้อุปกรณ์ โทรทวงถามอุปกรณ์ที่ยืมเกินเวลา ขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ให้โอกาสได้มีงานทำ มีรายได้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออาจิมาเกษตรตารามนะคะ ตำแหน่งธุรการ อยู่แผนกตา อยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ลักษณะที่รับผิดชอบ เรียกชื่อคนไข้มาใช้บริการ สอง วัดความดันตา สาม วัดออกซิเจน สี่ แยกเอกสารค่ะ ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ได้จ้างงานคนพิการรู้สึกภูมิใจที่มีโอกาสช่วยเหลือคนไข้ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธนรดาศรีแก้วน้ำใส ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ กลุ่มงานเวชกรรมสังคม ลักษณะงานที่ทำก็จะเช็คของนับของเตรียมของ ไว้ให้ คนที่มาเบิก แล้วก็ส่งแลบ มีปริ้นสติกเกอร์ แล้วก็ทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่จ้างงานคนพิการให้มีงานทำมีรายได้ เลี้ยงดูตัวเอง รู้สึกดีใจและภูมิใจมากขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายโคสิตสากาโลที่กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู ชั้น สิบสาม ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ ลักษณะงานที่ผมได้รับมอบหมายจากกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูหนึ่ง ได้ให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยคัดกรองผู้ป่วยช่วยเหลือผู้ป่วย ขอขอบคุณ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ให้การสนับสนุนผู้พิการได้มีงานทำได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอขอบคุณครับ
นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสันติปรางจันทร์ทำงานอยู่ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะและปลูกถ่ายโรงพยาบาลหาดใหญ่ ที่ได้รับมอบหมายคือวัดความดันคนไข้เรียกคนไข้เข้าห้องตรวจส่งผลแลบและจัดแฟ้มเอกสารต่างๆและขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนจ้างงานคนพิการได้มีงานทำและขอขอบคุณณมาโอกาสนี้ด้วยสวัสดีครับ